สื่อนะคะแล้วพนมมือโอมหนึ่งครั้งค่ะโอม คลายมือออกค่ะ วาดมือขึ้นพนมมือค่ะ หายใจเข้าหายใจออกพับตัวลงค่ะ แฟลตแบ็ก กระโดดไปด้านหลังโน้มลำตัวด้านหน้าสู่ plank เข่าค้างวางพื้นสไลด์ตัวขึ้นเป็น up dog หายใจออก downward facing dog ยกสะโพกขึ้นค่ะ หายใจเข้าออกทางจมูกนะคะ ค้างไว้สักสามถึงห้ารอบลมหายใจโด่งสะโพกขึ้นหาเพดานเยอะๆกดส้นเท้าติดพื้นนะ กดหัวไหล่ห่างหูด้วยนะคะ หายใจเข้าค่ะก้าวเท้าชิดติดกันด้านหน้าค่ะ หายใจออกพับตัวก้มลง หายใจออกวาดมือขึ้นยกลำตัวขึ้นค่ะ หายใจออกมือวางข้างลำตัวหายใจเข้ายกมือวาดขึ้นพนมสูง หายใจออกพับลำตัวลง หายใจเข้าพับยกศีรษะขึ้นค่ะ หายใจเข้ากระโดดไป jump jump back เป็น plank เข่าค้างวางพื้นสไลด์ลำตัวขึ้นเป็น up dog หายใจออกโด่งสะโพกขึ้น downward facing dog ค้างในท่านี้ สามถึงห้ารอบลมหายใจนะ วันนี้เรากำลังทำ Sun Salutation ไหว้พระอาทิตย์แบบ A เนาะ หายใจเข้าก้าวเท้าชิดติดกันมาด้านหน้าค่ะ พับตัวก้มลง หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกมือวางข้างลำตัวค่ะ กระโดดไปด้านหลัง แพะ เข่าอกข้างวางพื้น สไลด์ตัวขึ้นเป็น up dog ค่ะ หายใจออกโด่งสะโพกขึ้น downward facing dog ค่ะยกสะโพกขึ้นกดหัวไหล่ห่างหู ห้ารอบลมหายใจนะคะ ส้นเท้าต้องติดพื้นนะกดหัวไหล่ห่างหูโด่งสะโพกขึ้นหาเพดานเยอะๆยืดเส้นใต้ขากันนะทางนี้นะ ตามองไปด้านหน้าค่ะ กระโดดไปด้านหน้า หายใจออกพับตัว หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นวาดมือขึ้นประนมสูงหายใจออกมือข้างลำตัว รอบที่สี่แล้วนะหายใจเข้าวาดมือประนมสูงหายใจออกพับลำตัว หายใจเข้าพับยกลำตัวขึ้น มือออกวางมือที่ข้างเท้าค่ะแล้วจับกระโดดไปเป็นดาวเอ้ยเป็นแพลงค่ะ เข่าค้างวางพื้นสไลด์ตัวขึ้นเป็น up dog โด่งหายใจออกโด่งสะโพกขึ้นเป็น downward facing dog ค้างไว้ห้ารอบลมหายใจเช่นเดิมนะ ตามองไปด้านหน้าค่ะเขย่งเท้ากระโดดไปด้านหน้าค่ะ ยกศีรษะแล้วหายใจออกพับตัว ตัวลงแล้วหายใจออกวาดลำวาดมือขึ้นค่ะ แล้วพับแขนข้างลำตัวค่ะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นหายใจออกพับลำตัวลง เชิดหน้าขึ้นหายใจออกพับลำตัวลง หายใจเข้าวางมือข้างเท้ากระโดดไปด้านหลังเป็น jump back สู่ท่า plank ค่ะ ให้ลำตัวเป็นเส้นตรงนะ เข่าค้างวางพื้น สไลด์ตัวขึ้นเป็น up dog หายใจออกโด่งสะโพกขึ้นเป็น downward facing dog ค่ะ ตามองไปด้านหน้าหายใจเข้างอเข่า กระโดดไปด้านหน้าค่ะ หายใจเข้า ยกลำตัวขึ้นหายใจออกพับลำตัวลง หายใจเข้าค่อยๆวาดมือขึ้นประนมสูงค่ะ ครั้งสุดท้ายนะ หายใจเข้าวาดมือประนมสูง หายใจออกพับตัวลง ยกลำตัวขึ้นหายใจเข้าพับลำตัวลง หายใจออกวางมือข้างเท้าแล้ว กระโดดจ้ำไปด้านหลังสู่ท่า plank เข่าอกค้างวางพื้นค่ะ สไลด์ลำตัวขึ้นเป็น up dog หายใจออกโด่งสะโพกขึ้นค่ะ เฉียงเท้าขวาเข้ามาก้าวเท้าขวาใกล้ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้า ยกลำตัว แล้วเอามือค่อมเท้าค่ะ แล้วก้าวไป คู่กับเท้าซ้ายค่ะ downward facing dog นะ ค้างไว้ห้ารอบลมหายใจค่ะ ตามองด้านหน้าเขย่งเท้างอเข่าค่ะหายใจเข้ากระโดดไปหามือ ยกศีรษะขึ้น หายใจออกพับตัวก้มลงค่ะย่อเข่าหายใจเข้าค่ะหายใจออกยกลำตัวขึ้นค่ะ ย่อเข่า ยกลำยกวาดมือขึ้นค่ะ หายใจเข้า พับลำตัวลง เชิดหน้าขึ้นหายใจออกพับลำตัวลง หายใจเข้า กระโดดไปด้านหลัง jump back เป็น plank เข่าค้างวางพื้นสไลด์ตัวขึ้นเป็น up dog หายใจออก โด่งสะโพกขึ้นเป็น downward facing dog ค่ะ เฉียงเท้าขวาเข้ามาก้าวเท้าซ้าย ยกมือขึ้นค่ะ หายใจออกก้าวเท้ากลับมาค่ะ แล้วยุบศอกลง สไลด์ตัวขึ้นเป็น up dog หายใจออกโด่งสะโพกขึ้นเป็น downward facing dog ค่ะ ห้าค่ะ ตามองไปด้านหน้าค่ะขย่งเท้างอเข่าค่ะหายใจเข้ากระโดด heel up ยกศีรษะขึ้นหายใจออกพับลำตัวลงย่อเข่า หายใจเข้ายกมือพนมสูง สไลด์ตัวขึ้น ย่อเข่าสไลด์มือ พับตัวก้มค่ะ ยกลำตัวขึ้นหายใจออกพับลำตัวลง ทีนี้กระโดดจ้ำไปด้านหลังเป็นแพลงค่ะ งอเข่า สไลด์ตัวขึ้นเป็น up dog ลาบรองเท้านะ แล้วหายใจออกโด่งสะโพกขึ้น downward facing dog ค่ะ เฉียงขวาก้าวซ้ายไป ตรงกลางระวางมือค่ะ ยกลำตัวขึ้นยกแขนขึ้น หายใจเข้าหายใจออกเคลื่อนมือข้อเท้าและก้าวเท้าซ้ายคู่เท้าขวาสู่ท่าแพลงงองอศอกลาบหลังเท้า หายใจออกโด่งสะโพกขึ้น downward facing dog ค่ะ กดหัวไหล่หางหูนะ ตามองด้านหน้าค่ะขย่งเท้า จ้ำไปด้านหน้า ยกศีรษะขึ้นหายใจออกพับตัวก้มลง ย่อเข่าหายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกเหยียดขา ห้อยมือข้างลำตัวค่ะทีนี้แยกเท้าค่ะเข้าสะโพกค่ะ สามนิ้วเกี่ยวโป้งเท้าค่ะเดี๋ยวจะหันหน้าให้ดูดีกว่า หายใจออกแล้วเรากางศอกนะ ถ่ายน้ำหนักไปที่นิ้วเท้าเป็นขาช่วยด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะหายใจเข้ายกศีรษะขึ้น ทีนี้เราจะสอดมือใต้ฝ่าเท้านะคะ ใครไม่ไหวงอเข่าช่วยได้ค่ะหายใจเข้ายกศีรษะขึ้นหายใจออก กางศอกช่วยนะเดี๋ยวเราจะดันศีรษะเข้าไป ใต้หว่างขาเลย ใครไม่ไหวงองอเข่างอศอกช่วยได้นะ สี่ ห้าค่ะหายใจเข้าแปดแปดยกลำตัวขึ้น แล้วค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาค่ะ ก้าวเท้า ประมาณใต้ข้อศอกนะ บิดเท้าขวาไปด้านหลังค่ะ เอื้อมมือไปด้านหลังนิดเดียวค่ะ เอามือขวาจับหน้าแข้งค่ะ หรือจะเอานิ้วทั้งสามเกี่ยวนิ้วโป้งเท้าไว้ค่ะแล้วส่งแขนขึ้นหาเพดานส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดานมองตามมือซ้ายไปค่ะ สามถึงห้ารอบลมหายใจ หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะบิดเท้าขวาเข้ามาบิดเท้าซ้ายไปด้านหน้าค่ะหายใจออกเอื้อมมือซ้ายไปนิดนึงค่ะ จับหน้าแข้งหรือสามนิ้วเกี่ยว แล้วยกมือขวาขึ้นหาเพดานไม่คว่ำสะโพกลงนะ ไม่ไม่คว่ำหน้าอกลงนะ สามรอบลมหายใจเช่นเดิม สั่นๆหน่อยนะท่านี้นะ หายใจเข้าค่ะยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ บิดเท้าซ้ายเข้ามาบิดเท้าขวาไปด้านหลังค่ะ มือซ้าย มาค่ะ บิดเท้าขวาไปด้านหน้าค่ะ หายใจออกเอามือขวาจับที่ข้อเท้าซ้ายค่ะ แล้วส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน ทำให้สามถึงห้ารอบลมหายใจท่านี้บิดด้วยนะช่วยกระตุ้นระบบการ ย่อยอาหาร หายใจเข้ากลับขึ้นมาค่ะ เปิดเท้าขวาค่ะแล้วเอามือจับข้อเท้าซ้ายค่ะตั้งข้อเท้าขวาค่ะส่งแขนขวาขึ้นหาเพดานค่ะ หายใจเข้า หายใจออกกลับมาตรงกลางค่ะ ทำเหมือนเมื่อกี้เลยแต่ว่า งอ งอศอกไอ้งอเข่าซ้ายไปด้านข้างแล้ววางมือซ้ายที่หัวเข่าซ้ายส่งแขนขวาขึ้นหา ข้างขนานกับใบหู หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ บิดเท้าซ้ายเข้ามาบิดเท้าขวาไปด้านข้างค่ะหายใจออกย่อเข่าขวาค่ะ ขับมือวางที่เข่าขวาแล้วส่งแขนซ้ายขนานใบหูค่ะ ค้างไว้ห้ารอบลมหายใจ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นมากางแขนค่ะ บิดเท้าซ้ายไปด้านหน้าค่ะ แล้ววางเข่าขวาลงค่ะ วางมือข้อเท้าซ้ายค่ะ เอามือซ้ายวางที่หน้าขาขวานะหายใจเข้าถ้าไหวนะถ้าไหวแล้ว ยกเข่า ขวาขึ้น แล้วส่งแขนข้ามศีรษะไปค่ะ ห้ารอบลมหายใจเช่นกันนะ จะเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ ยกลำตัวขึ้นมาเปลี่ยนข้างค่ะ วางเข่าซ้ายลาดหลังเท้าซ้ายลง วางมือขวาที่หน้าเท้าขวา แล้วส่งแขนขึ้นหาเพดานเท้าแขนซ้ายขึ้นหาเพดานใครไหว ยก เท้ายกเข่า ซ้ายขึ้น แล้วส่งแขนซ้ายขนาน กับใบหูนะ ห้ารอบลมหายใจ กลับมาตรงกลางค่ะ แล้วค่อยๆวางมือไว้ที่พื้นนะขายังคงกลางอยู่นะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออก เดินมือเข้าหาลำตัวนะ เหมือนเราจะเอา ศีรษะติดพื้นเลยนะ ห้ารอบลมหายใจ หายใจเข้ายกศีรษะขึ้น หายใจออกเอามือจับเอวนะคะ แล้วค่อยๆโก่งหลังยกลำตัวขึ้นมาค่ะ กางแขนหายใจเข้า หายใจออกเอามือจับเอวค่ะ หนีบศอกไปด้านหลัง หายใจเข้า หายใจออกพับลำตัวลง ค้างไว้ตรงนี้ห้ารอบลมหายใจเช่นกันค่ะ พยายามดันศีรษะให้เข้าใกล้พื้นให้ได้มากที่สุดนะ ขาเหยียดตึงไว้นะ หายใจเข้าโก่งหลังแล้วยกลำตัวขึ้นค่ะ ประสานมือด้านหลังค่ะ หายใจเข้าพับลำตัว พับลำตัวลง ทิ้งศีรษะลงหาพื้น ค่อยๆเหวี่ยงแขนข้ามศีรษะไปค่ะ ห้ารอบลมหายใจเช่นเดิม หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นมานะคะ ช้าๆนะ หายใจเหยียดเท้าไปด้านหน้าค่ะมือวางข้างสะโพกยืดหลังตรงนิ้วไหลไปด้านหลังค่ะ เกร็งเท้าไว้ค่ะ หายใจออกก้มหน้านิดนึง ค้างไว้ห้ารอบลมหายใจค่ะ เกร็งหน้าท้องด้วยนะ รอบลม สามนิ้วเกี่ยวอุ้งเท้าค่ะ ใครไม่ไหวงอเข่าช่วยก่อนได้ค่ะ หายใจเข้ายืดหลัง หายใจออก ลากศอกขาขึ้น ห้ารอบลมหายใจค่ะ พยายามกด ขาใกล้ๆหน้าขาให้ได้มากที่สุด งอศอกด้วย หายใจเข้ายกศีรษะขึ้นค่ะ ใคร option แรกจับขอบเท้านะคะ ใครไหวเอามือ จับกันที่หน้าเท้าเลย ค้างไว้ห้ารอบลมหายใจ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น ใครขานะคะระวัง ก้มหน้าสูง หน้าพื้นจะลงจับแรก ด้านหน้าท่าบังคับ วาง เข่าเข่าวางพื้นสไลด์ขึ้น up dog หายใจออกโก่งสะโพกขึ้น down เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าจะมีคำถามคอมเมนต์ไว้นะคะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ